สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องนาริตะนะคะ ยิ้มหวานเลยค่ะ ยิ้มหวานเลยค่ะ ตะ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อุ้ย มื้อนี้ป้าแจ๋วบ่อยู่จ้า ป้าแจ๋วไปอำเภอไทยเจริญ เลยมาเบิ่งน้องถ่าจ้า อ่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ดึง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  อ่ะ ดึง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  อ่ะ หยิกแก้มหน่อยค่ะ อ่ะ หยิกแก้มหน่อยค่ะ เฮ้ย ตะ อ่ะ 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 ดึงดึงดึง เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ปูปลา เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อย นาริตะสวัสดีค่ะ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ อ่ะ เดินเดินเดิน หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยนะจ๊ะว่าน้องเคทเลี้ยงน้องจั่งใด เล่นนำน้องจั่งใด ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อ่ะ ดึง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  อ่ะ ขอหน่อย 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 ไหนใครชื่อนาริตะคะ ใครชื่อนาริตะคะ ตะ ตะ ใครชื่อนาริตะคะ ใครคะ ใครชื่อนาริตะคะ เฮ้ย อ่ะ มา ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ อ่ะ หยิบเอาเลย ขอหน่อยค่ะ หนูชอบใช่ไหม หนูชอบใช่ไหมคะ อ่ะ หยิบเอา หนูชอบใช่ไหมคะ แนมเอื่อยค่ะคุณ หนูชอบใช่ไหมคะ มีเพื่อนเยอะ ใช่ไหมคะ หนูชอบใช่ไหมคะ มีเพื่อนเยอะ เฮ้ย เฮ้ย ดึงดึงดึง อะดึงดึงดึง อะดึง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  อะดึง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  เด้อเอ๋ ไหนมองกล้องหน่อยค่ะ นาริตะ มองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ อันนี้อะ ตะ ตะ อันนี้อะ น้อยนี่น้อยนี่น้อย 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 ดึง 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 อ่ะ หยิบเอาเนี่ย อ่ะ หยิบเอาเลยค่ะ หยิบเอาเลยค่ะ อันนี้อ่ะ น้อยนี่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 น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
โอ้ บ่ทันได้กินเลย
มาแต่ไสโต ซื้อไส นายแม่นบ่ หนูสนใจกระเป๋าเหรอคะ หนูก้มอย่างเดียวเลยค่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม จ๊ะ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ โอ้
ไม่ดีมันหรอบอกเกดโอ้พี่อยู่หัวพี่
เอาแก้ไปไหน บอก
ไปคลิปบอก
เอาไว้
จ้า
นั่ง
น้องเคสพี่เคสเหรอคะยิ้มหวานหน่อยค่ะคนสวย ยิ้มหวานค่ะ
บ่เอาตื่นมา
เฮ้ยยิ้ม
นาริตายิ้มหวานหน่อยจ้า
เน
สวัสดีจ้านาริตากินเลย
ย
ไป
ลูก
เบิ่งฟ้ามึงเหียนกันนะ ไปไถนา
มันที่เป็นที่เหมือนเหมือน
หนูก็บอกแล้ว
นาริตาคนสวยยิ้มหวานหน่อยค่ะ
น้องนางอยู่เลย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานจ้ายิ้มหวาน ยิ้มหวานให้พี่เคสหน่อยค่ะ
คือเนี่ยบางเถอะ
ยิ้มหวานจ้า นาริตายิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวาน
<laughs> คือเป็นแนวนั้นลูกยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน นาริตายิ้มหวานจ้า โอ้ดอกหลองตื่นขึ้นมาหนองคือหัวเลย มานั่งนี่ดีมานั่งนี่ดี
ตะ
เนี่ย ไปอัน เบิ่งฟ้ามันไปไถนา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวจะมาลงคลิปน้องให้เบิ่งดู๋ดู๋ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า
นี่มันจังเห็นหมู่
ช่องพี่เคทน้องนาริตะค่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน
บ๊ายบายตัวหนูบ๊ายบาย